วันนี้ปูตินเนี่ยมีการเปลี่ยนแม่ทัพอีกครั้งนะครับมันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ารัสเซียกำลังพ่ายในศึกของยูเครน สงครามยูเครนกำลังจะกลายเป็นยุทธภูมิรถถัง หรือ สมรภูมิรถถัง ซึ่งตอนนี้ ต้องสรุปให้ท่านทั้งหลายฟังอย่างนี้ครับ หลายคนที่เป็นติ่งรัสเซียเป็นติ่งจีนเนี่ย ต้อง ขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ย ได้ข้อมูลในอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาข้อเท็จจริงมาว่ากันวันนี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้เพิ่ม ระบบรักษาความปลอดภัยของตนเองขึ้น อย่างน้อยก็สี่วงรอบนะครับ เป็นการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด เพราะขณะนี้ ในขั้วอำนาจ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองระดับสูง คนที่มีระดับเบอร์สองรองจาก ท่านประธานาธิบดีปูตินนั้นเนี่ย เริ่ม มีทิศทางในการมองสงครามยูเครนไปในทางเดียวกัน นั่นคือ การจมปลัก ในสงคราม ซึ่งก็จะคล้ายกับที่สหภาพโซเวียตรัสเซียในอดีตไปจมปลักในสงครามอัฟกานิสถาน สิ่งที่รัสเซียจะต้องสูญเสียก็จะเหมือนกับสหภาพโซเวียตสูญเสีย เสียทั้งชีวิตทหาร เสียทั้ง เงินงบประมาณ เสียหายทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์จนสุดท้ายรัฐ สหภาพโซเวียตรัสเซียในสมัยนั้นต้องถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถานเป็นการพ่ายแพ้สงครามจนนำมาสู่การเปลี่ยนแปลง เกิดการปฏิวัติรัฐประหารและการล่มสลายของสหภาพโซเวียต ในยุคประธานาธิบดี มิคาอิล กอร์บาชอฟ เหตุการณ์กำลังจะเดินไปเช่นนั้น จึงทำให้วลาดิเมียร์ปูตินวันนี้จะต้องเพิ่ม กำลังรักษาความปลอดภัยของตนเองเป็นสี่วงรอบนะครับวงรอบชั้นใน ชั้นในสุด ชั้นที่สองชั้นที่สามและเพิ่มชั้นที่สี่ หลายคนกำลังถูกท่านประธานาธิบดีปูติน มองด้วยสายตาหวาดระแวง โดยเฉพาะพวก นายทุนเจ้าสัว ผู้ร่ำรวย ในรัสเซีย หรือพวกโอลิกะ ซึ่งมาจากภาษา กรีกโบราณก็คือพวกโอลิกากี้ พวกมีอำนาจมีอิทธิพลพวกที่อยู่เหนือกฎหมายเป็นคนมีเงินเป็นเจ้าสัวมีอำนาจเหนือรัฐ พวกโอริกะหรือโอริกากี้นี่ถูกลอบสังหารไปแล้วประมาณแปดรายนะครับ ทั้งแปดรายเนี่ยเป็นนักการเมืองด้วยก็มีเป็นเจ้าของธุรกิจน้ำมันธุรกิจการค้าระหว่างประเทศด้วยก็มี กลุ่มคนเหล่านี้นี่แสดงความคิดเห็นต่อต้าน ประธานาธิบดีปูตินทั้งทางเปิดเผย ทั้งทางลับ ซึ่งกระบวนการ อ ของวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งเคยเป็นเจ้าหน้าที่ เค จี บี นี่เขาก็จะมีการดักฟังทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งโทรศัพท์บ้านทั้ง เครื่องดูดเสียงซึ่งเครื่องดูดเสียงในประเทศไทยก็ซื้อมาใช้นะครับ ดี เอส ไอ ของเรานี่ก็ ซื้อเครื่องดูดเสียงมาใช้เหมือนที่เราเห็นในหนังนะครับ ยี่สิบกว่าล้านบาทเนี่ยยิงเข้าไป ในบริเวณที่มีการคุยกันก็จะได้เสียงบันทึกไว้อย่างชัดเจน ของไทยก็มีใช้นะไม่ใช่ว่ามีใช้เฉพาะ สหรัฐอเมริกาหรือสหภาพยุโรปหรือรัสเซียหรือจีนของไทยก็มีใช้เหมือนกัน เทคโนโลยีการบันทึกเสียงจากโทรศัพท์เราก็มีนะครับ ซื้อจากประเทศอิสราเอลมามาดักฟังโทรศัพท์ได้ทุกเครื่อง ดักฟังไลน์ก็ได้ตอนนี้กำลังซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติมในการดักฟังไลน์ตำรวจสันติบาลก็มีนะครับ ดี เอส ไอ ก็มี ตอนนี้ตำรวจสื่อสารก็มี นี่คือเทคโนโลยีของอิสราเอลนะครับดักฟังโทรศัพท์ ได้ทุกเบอร์เพราะนั้นใครจะทำอะไรใครจะคุยอะไรที่มันกระทบเกี่ยวกับ ความมั่นคง ของรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยก็ระมัดระวังให้ดีนะครับวางแผนจะทำอะไรกันผมก็ขอเตือนหน่อยตอนนี้มีการตั้งหน่วยเกสตาโปหรือตำรวจลับขึ้นมาซึ่งเป็นคนใกล้ชิด ของพลเอกประยุทธ์นี่เสริมเรื่องรัสเซียเข้าไป ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่ทำให้พวกโอริกะหรือโอริกากี้ในรัสเซียนี่กำลังมองปูตินด้วยสายตาหวาดระแวงก็เพราะว่าวันนี้ปูตินเนี่ย ประเมินว่าแพ้แล้ว ทำไมถึงแพ้ครับเพราะวันนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนแม่ทัพ ในการ รบในยูเครน อีกครั้งนะครับเปลี่ยนมาสามคนแล้ว คนแรกเปลี่ยนไปไม่ประสบความสำเร็จก็ไปเอานายพล ที่มีฉายาว่า นายพลอามาเกดอนคือนายพลทำลายโลกนะทำลายล้าง อามาเกดอนหรือพลเอกเซอร์เกย์ซูโลวิคินพลเอก เซอร์เกย์โซโลวิคินเนี่ย ก็ถูกแต่งตั้งในเดือนตุลาคมนะครับ เข้ามาทำหน้าที่ได้สามเดือนปลดละประธานาธิบดีปูตินก็ปลดนายพลอามาเกดอนออกตั้งเสนาธิการทหารรัสเซียเข้าไปรับหน้าที่เป็นแม่ทัพ ในการทำสงครามในยูเครน นั่นคือพลเอก วาราลีเจราซิมอฟนายพลวาเลรีเจราซิมอฟก็เป็นนายทหารคนล่าสุดนะครับเป็นแม่ทัพคนที่สามในสงครามยูเครน ท่านทั้งหลายประเมินอย่างนี้สิครับ ในยุคสมัยในการทำสงคราม ระหว่าง เยอรมนีหรือฝ่ายอักษะซึ่งประกอบด้วยเยอรมันกับญี่ปุ่น ต่อสู้กับฝ่ายสัมพันธมิตร ท่านดูว่าฝ่ายสัมพันธมิตรนี่เขาเปลี่ยนแม่ทัพไหม ถ้าภาคแปซิฟิกเนี่ย เขายังใช้นายพลแม็กอาเธอร์อยู่ขนาดแม็กอาเธอร์นี่แพ้ญี่ปุ่นในสมรภูมิฟิลิปปินส์นะครับจนกระทั่งต้องหนีออกจากฟิลิปปินส์เพราะญี่ปุ่นยึดฟิลิปปินส์ได้ ในขณะที่แม็กอาเธอร์ กำลังลงเรือนักข่าวก็สัมภาษณ์ แม็กอาเธอร์ได้พูดประโยคที่กลายเป็นวาจาอมตะนั่นคือ I shall return ฉันจะกลับมาอีก และนายพลแม็กอาเธอร์ก็กลายเป็นนายพลที่นำทัพเอาชนะญี่ปุ่นได้ นี่เขาไม่เปลี่ยนม้ากลางศึกเลยนะครับนี่คือสหรัฐอเมริกา ในกรณีบุกยุโรปเหมือนกัน เขาก็ตั้งประธานาธิบดีแต่ก่อนเป็นนายพลนะครับ ประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกาเป็นนายพลที่บุกยึด สหบุกยึดแผ่นดินยุโรปได้ และ ตอนหลังก็มาเป็นประธานาธิบดี ของอังกฤษก็ไม่เปลี่ยน อังกฤษยังใช้ พลเอกมอนโกเมอรี่ของฝรั่งเศสก็ ไม่เปลี่ยนครับ ก็ยังใช้นายพลชาร์ลเดอโกเขาไม่เปลี่ยนนะครับ ของอเมริกาก็ไม่เปลี่ยน นั่นคือสิ่งที่ กองทัพแต่ละกองทัพเนี่ย มันถูกประเมินว่าการไม่เปลี่ยนแม่ทัพการไม่เปลี่ยนผู้นำทัพ มันทำให้เกิดความเชื่อมั่น ของทหารผู้ใต้บังคับบัญชา ท่านดูนายพลแม็กอาเธอร์แพ้แล้วเขายังส่งไปรบจนชนะ นายพลมอนเกอร์เมอรี่ ต้องถอยออกจากโปแลนด์ เขาก็ส่งไปรบจนชนะ ชาร์ลเดอโกสูญเสีย ฝรั่งเศสสูญเสียปารีสให้เยอรมัน ชาร์ลเดอโกก็ต้องนำทัพฝรั่งเศสเข้ามาสู้เพื่อยึดฝรั่งเศสคืน นี่ไงครับ คือสิ่งที่ เราเห็นในการวางแผน ประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกา ที่ เอาชนะ ในสงครามโลก ครั้งที่สองได้ ซึ่งเป็นคนที่ ต่างประเทศก็ ให้ ความสำคัญกับท่านมากนะครับ ซึ่ง หลายท่าน ก็จำได้ ยุทธการในการบุกยึดหาดนอร์มังดีซึ่งใช้ทหารเป็นล้านคนนะครับใช้ทหารเป็นล้านคน ผมจึงอยากจะบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่า สิ่งที่สหภาพโซเวียตรัสเซีย ประธานโทษครับสิ่งที่ ประเทศรัสเซียกำลังทำอยู่ณวันนี้เนี่ย มันเป็น สิ่งที่ สะท้อนให้เห็นว่า รัสเซียกำลังพ่ายในศึกของยูเครน ในขณะที่มีการประชุมกันเพื่อที่จะบุกยึด แผ่นดินยุโรปคืนจากนาซีก็มีการโต้เถียงกันหลายคนนะครับในการแต่งตั้ง นายพลไอเซนฮาวเนี่ย ให้มาเป็นผู้นำทัพ ของ สัมพันธมิตร แต่เมื่อที่ประชุมลงมติ ทุกคนก็เชื่อ ในการกำหนด ยุทธการยุทธวิธีแผนการทั้งหมด นายพลไอเซนฮาวก็นำกำลังและก็วางแผนและก็บุก ยึด แผ่นดินยุโรปได้ จนกระทำทำให้ท่านเนี่ยได้รับการยอมรับและได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ซึ่งแตกต่างจากฝั่งรัสเซียปัจจุบันนะครับต้องบอกท่านทั้งหลาย วันนี้ ระดมพลรอบที่สาม